ถ้ายังไม่ดู part หนึ่งก็กดที่ช่องเราไปดูก่อนนะ โอเค ต่อเลย เรื่องราวสยองขวัญนนี้เหมือนจะจบแต่ที่จริงแล้วมันยังไม่จบ สามวันหลังจากเกิดเหตุเพื่อนคนที่หนึ่งนั้น ไปเปิดตะแกรงแอร์ของตัวเองและยิงตัวเองตาย ซึ่งเพื่อนๆก็ช็อกเพราะว่าเขาเป็นคนที่ร่าเริงและไม่มีปัญหา ต่อมาเพียงอีกแค่วันเดียว เพื่อนคนที่สองก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตายคาที่ ขณะกำลังไปงานศพของเพื่อนที่เสียชีวิต วันถัดไป ปรากฏว่าเพื่อนคนที่สามนั้นหายตัวไป เพื่อนจึงไปตามที่ห้องและพบว่าเขาได้ผูกคอตายกับหน้าต่าง โดยสีหน้าดวงตานั้นคล้ายกับคนที่ตกใจสุดขีด หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนคนที่สี่ก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตายคาที่ ส่วนอีกสองคนที่เหลือนั้นก็กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรือเปล่า และมันเกี่ยวกับผีช่องแอร์หรือเปล่า จึงไปหาพระที่วัด พระท่านทักว่ามีผู้หญิงตามมาและเธออาฆาต พระจึงทำการบังสกุลเป็นบังสกุลตาย ให้เป็นการต่ออายุและปัดเป่าสิ่งไม่ดี จากนั้นทั้งสองก็สบายใจขึ้น โดยเพื่อนคนที่จับเก้าอี้นั้นไปอยู่เมืองนอก ส่วนคนที่ปีนก็อยู่เมืองไทย และอยู่ๆวันหนึ่ง ผู้ชายคนที่อยู่เมืองนอกนั้นก็ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักแทงจนเกือบเสียชีวิต เมื่อเขาฟื้นขึ้นมาก็รีบโทรหาเพื่อนที่อยู่เมืองไทย และได้รับคำตอบกลับมาว่า เพื่อนของเขาเพิ่งรถคว่ำนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเช่นกัน หลังจากนั้นทั้งสองก็ใช้ชีวิตอย่างปกติมาถึงทุกวันนี้ และหนึ่งในคนที่ประสบเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็มาเล่าให้เราฟัง และถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะทำยังไง